วันนี้มาสอนปั้นดินน้ำมันกันนะคะ แบบนี้ค่ะช็อกโก้คิดค่ะ น่ารักไหม วันนี้ก็จะมาทำอันนี้กันค่ะ อันดับแรกก็มีดินน้ำมันค่ะ แม่พิมพ์ค่ะ รูปนี้นะคะ แล้วก็ไม้จิ้มฟันค่ะ ไม้จิ้มฟันยี่ห้อก็ได้ค่ะ แล้วก็ที่ใส่นะคะ พอดีหาอันนี้มาได้ค่ะ ก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก็เอาดินน้ำมันสีส้มก่อนนะคะ ใครอยากได้มากก็ใส่มากค่ะ ได้ยินเสียงอะไรขออภัยนะคะ ใส่ตามนี้เลยค่ะ แล้วก็ผสมผสมกันนะคะ อาจจะใช้เวลานานหน่อย ถ้ามันเป็นสีโกโก้อยากให้มันเป็นช็อกโกแลตก็ผสมสีส้มกับสีแดง เยอะๆก็ได้นะคะ ผสมไปเรื่อยๆนะคะ อืมเริ่มเข้ากันแล้ว ค่ะก็จะได้เป็นช็อกโกแลตค่ะ แล้วก็มีสตรอเบอรี่ค่ะ กับสีขาวเนี่ยเป็นวิปปิ้งครีมหรืออะไรก็ได้ค่ะ เราก็จะใช้ สองอันนี้นะคะ มันเป็นจุดเด่นเรา ใส่สตรอเบอรี่หรือช็อกโกแลตลงไปก่อนก็ได้ค่ะ
ตะแคงโชว์
เห็นปลาคะ คือเมื่อกี้ลองทำแล้วมันเละปรากฏว่ามันเละเราต้องใกล้แค่ๆเอา <laughs> อันนี้สวย เอาสีชมพูมาปกปิดหน่อย <laughs> แล้วก็กดแบนๆเข้าไปเลย แล้วก็เอานี่ค่ะอย่างที่บอกเอา ไม้จิ้มฟันค่ะเสียบเข้าไปในนี้ แค่นี้เราก็จะได้ช็อกโก้คิดอาจจะไม่ดูดีขนาดนะคะ นี่ค่ะน่ารักไหมแล้วก็จัดวางเลยค่ะ อาจจะมีสตรอเบอรี่อะไรสักหน่อยนะคะ ช่วงหน้านะคะจะมาสอนปั้นสตรอเบอรี่กันค่ะนั้นเดี๋ยวช่วงนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายแล้วกันนะบ๊ายบาย